วะทักทายเพื่อนๆสักหน่อยนะคะเพื่อนๆ เป็นวันหยุดที่ อ่าวันพฤหัสโอ้วัน เออวัน วันพฤหัสนะทุกคน วันนี้วันพฤหัสบดีจ้า ไม่ได้เจอกันนานเลยทุกคน ดูผักของเรา ผักของเรา จะได้ออกตอนไหนก็ไม่รู้นะทุกคน ไม่รู้ว่าเน็ตมันจะหมุนไหม เอ้ยวันหยุดสุดสัปดาห์ก็ไม่สุดสิวันพฤหัสค่ะทุกคน รอให้อากาศ เดี๋ยวไปดูผักข้างล่างกัน อุ้ย มืดจะมืด ไปดูผัก ลงมาข้างล่างนะเนี่ย วันนี้มาข้างล่างแป๊บหนึ่งค่ะ ปลูกผักไว้ใต้ข้างล่างค่ะทุกคนเป็นไงบ้างเนาะคิดถึงทุกคนเด้อ มาชมบรรยากาศ บรรยากาศนี้จ้า <laughs> แปลงผักของแมวเหมียวจ้าทุกคนเบิง อันนี้สวนบักพริกย่อมย่อมจ้าย่อมย่อม เดี๋ยวเปิดให้ดูเนาะว่ายังไง นี่สวนพริกของเราจ้าทุกคน เห็นไหม สวนบักพริกงามๆจ้าทุกคน วันนี้ว่าจะรดน้ำแต่ดูอากาศก็อยากจะเอาผักออกไปข้างนอก แต่ก็อยากรดน้ำก่อน พริกดกบ่คะ เห็นบ่คะบักพริกดกดก เบิ่งแหน่โอ้ยบักพริกดกแฮงพี่น้อง ดอกก็ร่วง ถ้าดอกจับเต็มเนี้ยเยอะมากเลยนะทุกคน พริกดอกโลนเบิดพี่น้องค่ะ มาดูผักกัน ดูสิ อันนี้เป็นคะน้านะทุกคน อันนี้เป็นต้นคะน้าที่เราแยกเมื่อวานนี้ นี่แยกแยกยังไม่หมด ต้อง เนี่ยเริ่มแห้งแล้ว ต้องแยกแล้ว ต้นกล้าแข็งแรงมาก นี่อันนี้ก็ เต็มเต็มจ้ะทุกคน ผักของเราเยอะมาก อันนี้ก็มี ผักเผือกเยอะมาก เดี๋ยวจะให้ดูในตู้นี้เนาะ ในตู้ในตู้ปลูกผักของแมวเหมียวเด้อทุกคน คือผักเผือกเยอะมาก โอ้ย ต้องได้รับการรดน้ำแล้วนี่ เหี่ยวแห้งหมดแล้วทุกคน เหี่ยวแห้งเบิดแล้ว พงบักพริก วันนี้ต้องรดน้ำกัน ใจอยากเก็บพริกมากเลย ไปทำน้ำพริก นี่ทุกคนมาเก็บพริกกัน ตำน้ำพริกหนุ่มเนาะ โอ้ยบอกเลยว่าดกมากทุกคน ไม่ได้ไลฟ์สดพักหนึ่งแล้วนะทุกคน แต่ก็นานแล้วแหละ คิดถึงทุกคนมีแต่ลงคลิป แต่ไม่มีเวลามาไลฟ์สดเนาะทุกคน เปิดค่าการมองเห็นนิดนึงเนาะ ดูพริกฉัน โอ้ย กล้องเกิ้งก็ไม่หมุน ไม่จับเลยทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเก็บพริกกันค่ะ วันหยุดเนาะ ทำน้ำพริกกัน สวนผักที่อยู่ใต้บ้านเนาะทุกคน ในห้องเก็บของด้านล่าง ชั้นใต้ดินเลยล่ะ พริกกระดกดกค่ะ นี่ เก็บพอได้กิน ปลูกพอได้กินได้เก็บแค่นั้นแหละทุกคน แต่ก็ใช้ไฟเนาะ ก็ใช้ไฟ โอ้ย หักบ่น้อนี่ทุกคนดู ดกบ่ ป๊าด ดกดกมาก นี่ เก็บอย่างนี้เลย พริกก็ดก คนก็อยากจะกิน พริกคงไม่แดงสักทีหรอก เพราะว่าเก็บกินบ่อยค่ะ เดี๋ยวต้องรดน้ำแล้ววันเนี้ย นี่ทุกคน เยอะมาก อืม พอละ ขึ้นไปบนบ้านก่อน นี่สวนพริก สวนผักค่ะ เปิดไฟใช้อย่างเดียวค่ะทุกคน อากาศยังไม่ดี วันนี้อุณหภูมิเริ่ม เริ่มร้อนขึ้นมาแล้ว หวังว่าจะได้ขนต้นผักของเราออกไปข้างนอก มาเก็บพริกอยู่ใต้ดิน <laughs> ปลูกพริกอยู่ใต้ดินจ้ะทุกคน มืดหน่อยนะตรงนี้ โอ้ย ได้บักพริกมาทำกับข้าวแล้วทุกคน นี่บักพริกของเรา เก็บมาเมื่อกี้นี่ วันนี้ก็เรื่อยๆค่ะทุกคน วันนี้วันหยุดก็จะเก็บบ้านหน่อย ไม่ได้มาอัปเดตชีวิตพักหนึ่งเนาะ ทุกชีวิตย่อมมีปัญหาทุกคนแหละทุกคน ปรับเวลาปรับร่างกายให้มันพร้อมกับทุกสถานการณ์เนาะ อยากกิน อยากกินกับป่า อ่า ส้มปลา ส้มผัก เอ้ย ส้มผักแล้วก็ส้มหมูเนาะทุกคน กินกับแหนมคงเข้ากันมาก วันนี้ก็ อยากจะย้ายต้นมะเขือออกข้างนอกมากเลยทุกคน นี่จะให้ดู เดี๋ยว เดี๋ยวปรับให้ดู อันนี้เป็นมะเขือของเรานะ มะเขืองามๆ แต่ก็อยากเอาออกข้างนอกแล้วเป็นดอกแล้วทุกคน นี่ เวลาดู อันนี้เขาดูยังไงนะทุกคน เวลาเขาดู อันนี้ทำไม่เป็นนะทุกคน อ๋อ อันนี้ทำไม่เป็น อ๋อ แบ็คกราวด์ด้านหลังเนาะ คือทำไม่เป็นช่วงเนี้ย คือ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีที่แวะเข้ามานะคะ วันนี้อากาศค่อนข้างจะดีเนาะทุกคน หวังว่าจะได้ขนต้นผักของเราออกไปข้างนอกเนาะ เดี๋ยวไปดูข้างนอกก่อน ข้างนอกเนี่ยคงร้อนมาก แดดร้อนมากเลยค่ะ อืม โอเคนะทุกคน ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้เนาะ หาที่ลงยังไม่ได้ ขอบคุณที่แวะเวียนเข้ามานะคะ เพื่อนๆ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ